สวัสดีครับ คืนนี้ก็นอนอยู่ที่ลำปางนะครับ ห้องนอนในรถเหมือนเดิมครับ เอาเสื้อชูชีพมาด้วยนะครับเพราะมาช่วงน้ำท่วมนะครับ ระหว่างทางไม่มั่นใจว่าจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ จะขี่รถตกคูหรือเปล่านะครับเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับมีเสื้อ ชูชีพนะครับ ตอนนี้ก็ ลุกขึ้น จากการนอนหลับนะครับกำลังจะไปแปรงฟันเข้าห้องน้ำนะครับเดินทางต่อเพื่อว่าขึ้น ดอยอินทนนท์นะครับตั้งใจว่าจะขึ้นดอยอินทนนท์แต่ว่าไม่ทราบว่าจะได้ขึ้นหรือเปล่านะครับจะแวะที่อื่นเสียก่อนหรือเปล่านะครับบรรยากาศข้างนอกนะครับ เมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวพัดลมดูดอากาศนะครับ อากาศเย็นมากนะครับเมื่อคืนไม่ได้ เปิดพัดลมสักตัวเลยครับ แม้แต่พัดลมดูดก็ไม่ได้เปิดนะครับ อากาศ นี่ครับ เอาเสื้อชูชีพสวมมาที่เบาะรถนะครับทั้งสองคน เตรียมความพร้อม เพื่อฉุกเฉินนะครับ บรรยากาศข้างในรถนะครับอาจจะไม่เรียบร้อยนะ เพราะว่า มาสองสามวันแล้วนะครับนอนอยู่สามคืนแล้วครับปั๊มน้ำมัน แต่ไม่ใช่ปั๊มนี้ปั๊มเดียวนะครับนอนอยู่ปั๊มอื่นด้วยแต่ก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอฝากพี่น้องนะครับ ในที่นอนของมเหสี นะครับตรงที่มเหสีนอนนะครับตอนนี้มเหสีไปห้องน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไป วันนี้จะเดินทางต่อเช้าๆนะครับเพื่อไปหาเสบียงเตรียมพร้อมที่จะขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านนอกนะครับ มเหสีมาแล้วนะครับมาจากห้องน้ำแล้วนะครับ เราจะเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้มเหสีแต่งตัวก่อนนะครับ เราถ่ายบรรยากาศด้านนอกนะครับ นี่ก็พาจักรยานมาด้วยนะครับเผื่อขากลับจะได้แวะ แถวริมทะเลนะครับ แคมปิ้งกันแล้วก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายบ้างนะครับ บรรยากาศทั่วไปครับ สีอยู่ด้านโน้นนะครับ ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับไม่ได้ใช้กล้อง ถ่ายรูปหรือว่า กล้องโกโปรนะครับเลยตะกุกตะกักหน่อยจับยากนะครับไม่มีขานะครับใช้มือจับ ไม่มีขาจับกล้องนะครับ ขับรถไกลครับ เป็นพันกว่ากิโลนะครับ เหนื่อยเหนื่อยเลยตอนแรกคิดว่าจะไม่ถ่าย วิดีโอไม่ถ่ายทำ ยูทูบ แล้วแต่ก็ นึกสะดุด ความสุขตรงนี้ขึ้นมาเลยก็ถ่ายทำวิดีโอ ว่า เป็นแบบไหนแล้วตอนนี้สองแก่ไม่ได้ทำวิดีโอการนอนในรถมาเลยนะครับนานหลายเดือนแล้วนะครับ หนาวครับ สิบกว่าองศาสิบห้าสิบสองนะครับสิบสองสิบสามองศาครับ ที่ลำปางนะครับ ปั๊มที่ลำปางนะครับตรงนี้ ติด เขตอำเภออะไรยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าเหลือเหลืออีกไม่กี่กิโลนะครับ ก็จะเข้าเชียงใหม่แล้วนะครับ ห้องน้ำอยู่ทางโน้นนะครับห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแปรงฟัน เข้าห้องน้ำก่อนนะครับจะขอเดินทางต่อโอเคนะครับ โอเคครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับหน้าด่างครับ <laughs> อยู่ในรถครับแต่งหน้าก่อนออกเดินทางครับนี่หลวงพ่อทวดที่เรานับถือนะครับ หลวงพ่อทวดเดินทางกับเรามาด้วยนะครับพร้อมกับวิทยุสื่อสารนะครับสำหรับฉุกเฉินนะครับ น้ำท่วมน้ำบ่าน้ำป่าไหลหลากนะครับบางที ติดต่อทางโทรศัพท์กันไม่ได้ต้องใช้วิทยุ ด้านหลังก็เมื่อคืนมานอนตรงนี้นะครับนอนกันยาวๆด้านหลังตอนนี้กลายเป็นที่สะสมของไปหมดแล้วครับพอเราจะเดินทางก็โยนโยนเพี้ยงเพี้ยงเข้าไป นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน สิบสามสิบสอง สิบสี่องศานะครับพื้นที่ที่ลำปางที่ปั๊มที่ลำปางแต่ไม่ใช่ใจกลางเมืองนะครับ ปั๊ม ชานเมืองออกมานะครับ ในรถก็แอร์เปิดไม่ได้ครับเย็นโคตรๆปลายนิ้วก็เริ่มเย็นนะครับ เพราะเราอยู่ทางใต้นะครับเราไม่ชินกับอากาศเย็นแบบนี้นะครับ แต่งหน้าแต่งหน้า
นี่ทำน้ำอุ่นแล้ว
หน้าหน้าดิบๆครับ สงสัยเดี๋ยวต้องทำน้ำอุ่นอาบแล้วครับ
มีโทรศัพท์
เป็นไงหลับในปั๊มมาสามคืนหลับสบายไหม นะ
สบาย
หลับสบายนะ วันหยุดของมเหสีสั้นๆนะครับวันเราต้องรีบเดินทางเราเราหยุดกันไม่มากนะครับวันวันหยุดไม่มาก วันหยุดทางราชการไม่มากนะครับก็ต้องมาแบบเร่งรีบเดินทางกันยาวๆ นะครับ ถ้ามาแบบ นอนหรูอยู่สบายก็คงจะลำบากในการเดินในห่วงเดินทางในห่วงเวลาสั้นๆนะครับของเราค่ำไหนนอนนั้นเพลียที่ไหนนอนที่นั่นนะครับ ขับกันยาวๆขับจนเหนื่อยจนเพลียพอรู้สึกว่าเพลียก็นอน หาที่พักปั๊มพัก ปั๊มพักนะครับไม่ฝืนอันตรายครับ ห่างเหินกันมานานครับการนอนในรถนะครับตั้งแต่ห่วงโควิด นะครับหนึ่งสองสามถอดแว่นตาก่อนครับเดี๋ยวผมไม่รอครับ ถอดออกมาแล้วก็กลายเป็นซูเปอร์แมนนะครับ ตอนที่ใส่แว่นก็เป็นคลาดเคลื่อนนะครับตอนนี้เป็นซูเปอร์แมนแล้ว เป็นซูเปอร์ฮีโร่ <laughs> ซูเปอร์ฮีโร่ครับโน่นนี่นี่อะไรนะหลุยหลุยอะหลุยคุณหลุยเป็นนักข่าวใช่ไหมหลุย <laughs> มั่วๆเอานะครับมั่วๆเอานะครับหนังสมัยเราเด็กๆนะครับยังเป็นขาวดำ ตอนนี้มีภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคอะไรก็ไม่อยู่แล้วบางทีก็ไม่ได้ภาคนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเปิดโอกาสให้มเหสีผมแต่งตัวให้สวยกว่านี้อีกร้อยเท่านะครับแล้วเราก็จะ ออกเดินทางไปที่เป้าหมายต่อไปนะครับโอเค see you
มืดเลยอะ
สวัสดีครับวันนี้เที่ยวก่อนแก่กับสองแก่นะครับจะเดินทางไป ดอยอินทนนท์นะครับ พอเดินทางมา สองวันสามวันแล้วครับนอนที่ปั๊ม นี่ก็เป็นคืนที่สามแล้วนะครับเพราะว่าเดินทางไกลมากหลายกิโลนะครับแบบไม่รีบนะครับค่ำไหนนอนนั่นเหนื่อยตรงไหนนอนที่นั่นนะครับ ไม่รีบ เพราะว่าถ้ารีบแล้วอันตรายสำหรับวัยของเราสองคนนะครับ นี่บรรยากาศทั่วไปนะครับของปั๊มที่นามาคืนนี้นะครับ ที่ตอนนี้เรานอนอยู่ที่ลำปางแล้วเดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วนะครับ นี่ก็รถของเราเหมือนเดิมนะครับไปที่ไหนต้องได้ปั่นเหมือนเดิมนะครับ นี่จักรยานสองคันนะครับ เมื่อคืนก็นอนตรงนี้นะครับ ขณะนี้เวลามันก็ เกือบจะห้าโมง นะครับตีห้าแล้วนะครับ ก็อุณหภูมิอยู่ที่สิบสาม สิบสี่องศานะครับสิบสาม สิบสอง สิบสี่องศาขึ้นลงบวกบวกลบอยู่หนึ่งแต้มนะครับ เย็นครับพี่น้อง น้ำไม่ต้องอาบครับใส่ชุดเดียวได้หลายวันครับไม่ต้องกลัวนะครับ ใส่ชุดเดียวได้หลายวันเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาผ้ามามากนะครับมาช่วงนี้ช่วงช่วงหน้าหนาวเนี่ยครับเตรียมเตรียมตัวเรื่องรถให้พร้อมเครื่องพร้อมน้ำมันพร้อมตังพร้อม นะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายพร้อมเที่ยวกันยาวๆครับ บอกได้คำเดียวว่าโคตรเย็นเลยครับพี่น้อง ไม่ใช่เย็นธรรมดานะครับโคตรเย็นนะครับเย็นโคตรๆครับ นี่ขนาดตีนดอยนะครับถ้าขึ้นบนดอยแล้วก็โอเคกว่านี้มาเหสีผมมาแล้วนะ สวยเหมือนเดิมนะครับที่เพิ่มเติมก็คือความสามัคคีนะครับ อ่ะหลงหลงทางนะครับหลงทางก็ทะเลาะกันเรื่อยครับ ทะเลาะแต่ก็อยากรักกันเหมือนเดิมนะครับ กำลังเดินทางต่อนะครับเดี๋ยวจะไปหาเสบียงหากับข้าวเพื่อเตรียมตัวขึ้นดอยนะครับ เจอกันที่ จุดเช็คอินหน้าต่อไปนะครับโอเค Let's go นี่นี่เขาเรียกอะไรตรงนี้ กำลังจอดรถซื้อเสบียงนะครับที่เป็นน่าจะเป็นตลาดย่อยตลาดนัดของ
ทางแยกเข้าดอยอินทนนท์
ทางแยกเข้าดอยหรือของ ของเถินอะไรตรงนี้
เถิน
เถินเถินนะครับ เรากำลังจะไปซื้อกับข้าวกันนะครับ เดี๋ยวปิดแมสก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้สีทำท่าจะเดินตัวเปล่านะครับบอกไม่ได้เย็นเย็นมากๆครับต้องเอาเสื้อ เสื้อใส่ครับ
ผ้าคลุมก่อนนะ
ผ้าคลุมเหรอตกลงว่าเอาเสื้อหรือผ้าคลุม เดินเร็วครับบนถนนครับไม่ใช่เวทีแคทวอล์กนะครับ ไปทางไหนดี หมูอยู่ทางโน้นหมู ป่าต้องโกก็มีนะครับ ซื้อหมูก่อนครับหมู นี่หมูครับหมู
มันขึ้นได้เหรอ
เหรอ
เกือบแล้ว
มีหมูคนละครึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อเราไปซื้อของอื่นก่อน
<laughs> ใช้ไม่หมดเดี๋ยวเราตัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแผงนี้
ผักเนี่ย
มีเครื่องปรุงอ่ะมียัง
มี
เครื่องปรุงซื้อไปเลย
อะไรบ้างอ่ะ
อ๋อ ไม่ที่ไม่รู้ว่าเครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับ <laughs> เย็นจนมึนแล้วครับ หอมกระเทียม
มี
เอ่อกระโหระพา เนี่ย
ใบมีแล้วพี่แต่
มีต้นหอมมีแล้วนะ ต้นหอม ซื้อมัดสองมัดทิ้งไม่เป็นไรดีกว่าไม่มีใช้ นะครับ โฉมหน้าคนที่เลือกซื้อผักเก่งที่สุดในโลกนะครับ <laughs>
มองไม่เห็น
นี่ ต้นหอมอย่างเดียวก็มีนะฮะนี่ คือเขายังไม่ได้แบ่งไม่ได้แบ่งกองไม่ได้แบ่งกำ นะครับ แถวบ้านผมนะครับกำยี่สิบ ที่นี่กำห้าบาทครับ กินกันขี้แต่ขี้แตนครับ <laughs> แม่ค้าอารมณ์ดีพวกเราก็อารมณ์ดีไปด้วยนะครับ
สามสิบพันเจ็ดสิบบาท
อ๋อตอนโอ้คิดเลขเร็วมากครับ แค่นิดคิดเร็วนะครับ กินของดีคิดอะไรก็ออกนะครับ
มีถุงใหญ่กว่านี้ไหม
อะไรจ้ะ
ไม้สิบบาทครับชิมก่อนครับ ว่าอร่อยไหมอร่อยครับ เดี๋ยวซื้อเพิ่มต่อ <laughs> จะได้ครับ
พันหนึ่งเหรอ
อืม
เอา โอตีนสองถุง
อร่อยครับ
นี่น้ำจิ้มอะไรสะเดาเหรอ
เอาเพิ่มมาสามไม้ครับ
ได้ตังค์ยังอ่ะ
กินไม่ไม้แล้ว
กี่บาทอ่ะ
ไม้สิบบาท
เขาซื้อเต้าหู้เหรอเต้าน้ำเต้าหู้สองถุง อ๋อแม่ค้าหน้าวีนมาก
เอาหมูกี่ไม้เจ้า
สับแล้วครับเสร็จแล้ว
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทนะครับ โอเคสวย
สองเท่าไหร่
สวย สวยงามครับ
กับใครคะ
เที่ยวพุ่งรุ่งที่ ดอยอินทนนท์นะครับ
ไม่ได้นี่ เกินแล้ว
เสร็จแล้วครับเดินทางต่อนะครับ เราดูรถให้ดีนะครับ เดินเลยครับเดินเลยครับ รถเราอยู่นู้นครับเดี๋ยวเก็บที่เสบียงครับ เสบียงครับ ไม่ต้องบอกนะครับหลายคนเคยมา ดอยถนนแล้วนะครับ ว่าโค้งชันขนาดไหนนะครับซ้ายทีขวาที
ใส่ถ่ายถ่ายตัวเองเมื่อกี้
ห้าสิบเมตรที ห้าสิบเมตรทีซ้ายทีขวาทีนะครับ ถ้ามีโดรนบินข้างบนก็น่าจะเห็นชัดนะครับว่าถนนก็ โค้งยังไงนะครับซ้ายทีขวาทีดูรถจากคันข้างหน้านะครับ รถบรรทุกผลไม้ทุกผักอยู่ด้านหน้านะครับเข่งเปล่านะครับน่าจะขึ้นไปรับผักรับผลไม้บนโน้น
ถ่ายตัวแบบ ถ่ายแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนสว่างนะครับตอนนี้ตีห้ากว่าๆแล้วตีหกนะครับ ตรงนี้ถนนไม่ค่อยดีนะครับเป็น เป็นส่วนของที่รับน้ำน่าจะเป็นที่รับน้ำลงมาจากบนยอดเขา แทงถนนนะครับกัดเซาะถนนผ่านลงไปด้านล่างนะครับ เริ่มมีหินมากองไว้แล้วน่าจะมาไว้เพื่อซ่อมแซมถนนนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นเริ่มเห็นวิวแล้วครับตอนนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่สว่างดีนะครับ ไม่สว่างดี โอเคครับ ดูถนนจริงดูถนนปลอมในโทรศัพท์นะครับเปรียบเทียบดูนะครับว่าคดโค้งขนาดไหนนะครับถ้าคนยังขับรถยังไม่ค่อยแข็งแรงก็ก็น่าน่าน่าจะยังไม่เหมาะนะครับ น้องๆนะครับน้องๆจากที่ลาดชันมากๆหลายๆที่นะครับ รอยเบรกรถ เต็มไปหมดนะครับ ขี่เร็วมากไม่ได้นะครับอันตรายนะครับเพราะต้องระวังรถหน้าสวนด้วยถนนแคบนะครับ ไฟต่ำไฟสูงก็เลือกใช้ให้เหมาะนะครับให้ ถูกที่ถูกเวลานะครับ วันแล้ว
ครูบาศรีวิชัย
ลงมาจากรถไฟ ปิดแอร์แล้วครับปิดแอร์เย็น ในบรรยากาศทั่วไปนะครับลงกระจกถ่ายเพื่อนดูด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านข้างยังไม่ถึงที่ครับ ขี้เกียจนับโค้งนะครับโค้งเยอะเหลือเกินครับโค้งกับนับ ถนนแห่งความนอบน้อมนะครับ โค้งเยอะครับโค้งเยอะ มีสวนยางด้วยนะครับสวนยางเยอะเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวเจอที่ต่อไปนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดลำพูน ปูนปูน ปิ๊กปูนเลยกะ เอาหน่อยเป็นคนเหนือเนอะ ปิ๊กปุ้นกับปิ๊กปุ้น
แฟนเก่าก็คนเหนือ
<laughs> ไม่สีบอกว่าแฟนเก่าก็เป็นคนเหนือ คนเหนือความรักเนอะ คนเหนือความรัก คนเฒ่าคนแก่ตื่นกันแล้วครับ คนหนุ่มคนสาวก็ไปทำงานหมดแล้วเด็ก
แกต้อง เท้าแกพันถุงแกเย็นแน่เลย
โอเค เช้าเช้าครับ บรรยากาศสวยๆฝากเพื่อนพ้องน้องพี่ครับ อันนี้หมอกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแต่อากาศข้างนอกเย็นขี้แตกขี้แตนครับตอนนี้แอร์ไม่ต้องเปิดครับ ลงกระจกนิดเดียวเองครับ โอเคครับ หาภาพบรรยากาศทั่วไปฝากกันเรื่อยๆนะครับ สวยดีนะครับมีอะไรแฝงๆก็ผมเรียกไม่ถูกนะครับ เป็นตุงเป็นอะไรก็ไม่ทราบนะครับแต่สวยดีครับ
ประเพณียี่เข่ง
พี่เข่งเหรอเอาเขียนไว้เหรอ
อืม
สวยดีครับ กลางคืนน่าจะสวยนะครับเปิดไฟ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้นะครับกี่หมื่นไปหมดแล้ว อดหลับอดนอนหลายวันนะครับ จอดติดไฟแดงเลยนะครับทริปที่เที่ยวแบบไม่มั่นใจนะครับว่ามีวันว่างกี่วันเนี่ยของใหม่เอสีเนี่ย ว่า จะ ฝากได้ลาได้หรือเปล่าเนี่ยก็ยังยุ่งๆอยู่
กิโลเมตร
เข้าสะพานขึ้น ดอยถนนแล้วนะครับ บนเห็นเขาไกลๆโน้นนะครับ เหลือกี่นาทีถึงแล้ว เหลือกี่ชั่วโมง
ห้าสิบสามกิโล
เหลือห้าสิบสามกิโลนะครับตอนนี้ตัดเข้า ตัดข้ามคลองผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันครับเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ
เลี้ยวขวา
ลงมอเตอร์มาแล้วครับ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย